โดยเฉพาะประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองครับก็มีการออกมาพูดเรียกร้อง ให้เหล่าบรรดาชาติสมาชิกในยุโรปนะครับควรจะต้องทบทวนและ ที่เกี่ยวข้องกับการมาพึ่งพาฮาร์ดแวร์ทางทหารที่ผลิตในอเมริกา แล้วก็ขอให้มีการเปลี่ยนเครื่องบินรบจาก F35 ที่มาจากบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินเป็นเครื่องบินรบ Rafael ค่ายฝรั่งเศส สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็การทหารนำมาเสนอกันต่อครับ เรื่องนี้ก็คงเล่ากันไปอีกยาวครับสำหรับศึกนอกและก็ศึกใน ศึกนอกก็คือการเข้าไปสนับสนุนยูเครน รบกับรัสเซียตรงนี้ก็คือศึกนอกครับที่ชาติยุโรปเนี่ยมีการหนุนยูเครน ส่งอาวุธให้ส่งเม็ดเงินให้ส่งความช่วยเหลือต่างๆให้แก่ยูเครน แต่ที่มันแสบที่สุดก็คือศึกในนะครับ ต้องมาแตกคอกันเอง หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมักจะมีการพูดถึงนโยบายอะไรต่างๆเนี่ย จนทำให้พันธมิตรก็รู้สึกว่า อึดอัดอะ แสดงความไม่พอใจที่เกี่ยวข้องกับนโยบายดังกล่าว ยกตัวอย่างนะฮะนโยบายการตั้งกำแพงภาษีเรื่องของการค้าหรือแม้แต่ อเมริกาอยากจะถอนตัวออกจากนาโต้ท่านผู้ชมครับถ้าคิดกันในแง่ของความเห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะกระทำได้นะในมุมมองของทรัมป์หากอเมริกาเนี่ยนะครับต้องมีการถอนตัวออกจากนาโต้เนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหม งบประมาณที่อเมริกาเคยนำไปลงกับชาตินาโต้เช่น เงินเดือนที่ต้องจ่ายให้แก่ทหารอเมริกานะครับ ไปประจำการในนาโต้เนี่ยนะครับหลายประเทศเนี่ย มูลค่าหลากหลาย ไหนจะเงินที่มีการเข้าไปสนับสนุนชาติต่างๆในนาโต้เนี่ย มันเป็นเม็ดเงินที่เยอะมากทรัมป์เนี่ยอาจจะมองว่า หากว่าสหรัฐ ไม่เข้าร่วมนาโต้เนี่ย มันจะเป็นการประหยัดงบประมาณของชาติเป็นอย่างมาก แต่ว่าตรงนั้นก็คือมุมมองของพ่อค้าครับแต่ว่ามุมมองของ นักการเมืองที่มาจากฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับ เขาก็คงมองกันอีกในมุมมองหนึ่ง ที่ต้องการจะสื่อว่าพันธมิตรยังไงก็คือพันธมิตรนะครับไม่สามารถที่จะ แยกออกจากกันได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะมันก็เลยกลายเป็นกระแสข่าวกันขึ้นมา เมื่อวานนี้ครับก็มีการพูดถึงกรณีที่โปรตุเกส กับแคนาดาฮะ เพิ่งมีการเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินรบแบบ F-35A ไม่นานมานี้ จนทำให้สองประเทศนี้อาจจะมีการทบทวนบทบาทของตนเองว่า ตกลงแล้วนะครับนโยบายความไม่แน่นอนของอเมริกานะครับอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงเช่นแคนาดาเนี่ย มีการซื้อ F-35 แล้วเขาก็บอกว่าหากนโยบายของอเมริกาเนี่ยมันไม่นิ่งมันมีความซับซ้อน หรือดีไม่ดีเนี่ยอเมริกาก็อาจจะใช้ F35 เป็นตัวประกันนะครับไปกดดันทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าในประเด็นอื่นๆยกตัวอย่างกันให้ฟังนะหากว่าไม่เชื่อฟังอเมริกา อเมริกาก็จะไม่มีการขายอะไรให้ฮะ เครื่องบินแบบ F35A ได้ตรงเนี้ยจนมองว่ามันเป็นนโยบายที่ดูเลยว่าไม่นิ่งไม่มีความแน่นอน มันก็เลยทำให้ยุโรปหลายชาติเนี่ยก็เลยเกิดความ กังวลขึ้นมา ถึงขนาดที่แคนาดาก็บอกว่าจะไปซื้อกริปเพน EF ดีหรือเปล่าฮะตรงนี้ก็เป็นกระแสข่าวมาแล้วโปรตุเกสเนี่ยก็กำลังลังเลอยู่ แต่ที่มันฮอตที่สุดก็คือใครรู้ไหมฮะฝรั่งเศส โดยเฉพาะประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองครับก็มีการออกมาพูดเรียกร้อง ให้เหล่าบรรดาชาติสมาชิกในยุโรปนะครับควรจะต้องทบทวนและ ที่เกี่ยวข้องกับการมาพึ่งพาฮาร์ดแวร์ทางทหารที่ผลิตในอเมริกา แล้วก็ขอให้มีการเปลี่ยนเครื่องบินรบจาก F-35 ที่มาจากบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินเป็นเครื่องบินรบ Rafale ค่ายฝรั่งเศสแทนที่เครื่องบินรบค่ายอเมริกาแทน ตรงนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจง F-35 เท่านั้นนะครับ เจาะจง F-16 ด้วยครับหรือแม้แต่ F-15 ด้วย เป็นฮาร์ดแวร์ทางทหารที่มาจากอเมริกาทั้งหมด ไม่เว้นแต่ระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Patriot ก็ต้องถูกแทนที่ด้วยระบบป้องกันภัยอากาศของฝรั่งเศสก็คือ SAMP/T ที่ผลิตโดยฝรั่งเศสและอิตาลีฮะมันก็ทำให้เกิดช่วงของพลวัตครั้งใหญ่ในมหาสมุทรแอตแลนติกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปณขณะนี้ในขณะที่ประเทศในยุโรปนั้นต้องมาเผชิญกับแรงกดดันที่มันเพิ่มขึ้น ต่อการเสริมสร้างอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศของตนเองท่ามกลางความไม่แน่นอนต่อนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐหลังจากที่ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งฮะ คำพูดของมาครงเนี่ยก็ต้องการไปโน้มน้าวให้ชาติพันธมิตรนาโต้หรือแม้แต่หุ้นส่วนยุโรปรายอื่นๆ ควรจะมีการหันมาซื้อสินค้ากันเองครับภายในดินแดนของยุโรปเพื่อเป็นการมาส่งเสริมการจ้างงาน ในขณะเดียวกันก็เป็นการต่อต้านสิ่งที่พวกเขาบอกว่า ยุโรปเองเนี่ยมีการเข้าไปพึ่งพาเทคโนโลยีของอเมริกามากเกินไป ซึ่งมันก็เป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคงในยุโรปมาหลายทศวรรษแล้ว การที่มาครงเนี่ยได้พูดแบบนี้ก็เนื่องมาจากว่าฝั่งของอเมริกาพูดก่อนนะ อเมริกาบอกว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยนะครับส่งสัญญาณอาจจะถอนตัว จากนาโต้ฮะ นี่คือการเมืองนะท่านผู้ชมมันเป็นเพียงแค่การส่งสัญญาณแต่ว่ายังไม่ถอน และการที่มาครงมาพูดแบบนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นการส่งสัญญาณจากยุโรปเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาครงเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำฮะที่มักจะแสดงออกความคิดเห็นในแนวเชิงอิสระ ที่เกี่ยวข้องกับในทางยุทธศาสตร์มาอย่างยาวนาน ในเมื่ออเมริกาเนี่ยก็มีการจุดประเด็นแล้ว มาครองก็บอกว่าก็ดีเหมือนกัน ฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่เคยมีการก็ไปพึ่งพานะฮาร์ดแวร์ทางทหารของสหรัฐ ฝรั่งเศสมีการผลิตเครื่องบินขับไล่ขึ้นมาเองฮะก็คือดัสโซลาฟาเนี่ยผลิตขึ้นมาแล้วก็เคยขายให้แก่ลูกค้าในต่างประเทศ แล้วก็มีส่วนร่วมทุนกับยุโรปหลายชาติ แล้วลาฟาเนี่ยก็เคยเข้าไปแข่งขันกับเครื่องบินรบ F-35 ในหลายประเทศนะครับในโซนยุโรป ฝรั่งเศสเองไม่เคยแสดงความสนใจเครื่องบินรบแบบ F-35 เขาก็มองว่าลาฟาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วครับ เพราะว่ามันมีการขายไปยังต่างประเทศนะ เช่น อินเดีย อียิปต์ครับ ในขณะที่ระบบป้องกันพลอากาศแบบ SAMP/T ก็ถือว่าเป็นระบบป้องกันพลอากาศภาคพื้นดินนะที่ออกแบบมาเพื่อการสกัดกั้นขีปนาวุธหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่ที่มีระยะยิงถึง 75 ไมล์ มันก็จะมีการติดตั้งลูกขีปนาวุธแบบเอสเตอร์ 15 และก็เอสเตอร์ 30 และยังมีเรดาร์ที่ใช้สำหรับการติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายทำให้เป็นคู่แข่งของระบบ แพทริออตฮะซึ่งมีระยะยิงได้ไกลกว่า แต่ว่าราคาแพงกว่า ค่าบำรุงรักษาก็มีความซับซ้อนครับ โครงการ F-35 ที่ผลิตมาจาก Lockheed Martin นั้นณขณะนี้ครับ มียอดการขายไปกว่า 900 ลำนะครับ ทั่วโลก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นคำสั่งซื้อมาจากยุโรปนะฮะก็เป็นรายงานที่มาจากในปี 2024 เครื่องบินในแต่ละลำก็จะมีราคาอยู่ที่เฉลี่ยนะฮะ 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าค่าบำรุงรักษา มันก็ต้องสูงขึ้นไปตลอดอายุการใช้งาน แต่ว่าลาฟานที่ฝรั่งเศสเขาเชียร์ที่อยากจะขายนะครับ มีราคาอยู่ที่ 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ลำ แต่อาจจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่า เนื่องจากว่าการออกแบบมันมีความเรียบง่ายกว่า ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นประเด็นทางด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับนำมาเสนอกันให้ฟังว่าศึกในเนี่ยมันแรงยิ่งกว่า